เป็นพร วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดมกุฏ เป็นไงเดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะครับ
วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร หรือเรียกสั้นๆว่าวัดมกุฏ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมถนนและคลองผดุงกรุงเกษม อยู่ในแขวงบางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพมหานคร โดยสร้างเสร็จในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ในช่วงแรกๆนั้น โปรดเกล้าให้เรียกชื่อว่าวัดนามบัญญัติ แต่ต่อมาสิ้นราชการแล้ว ก็ได้นามพระราชทานว่าวัดมกุฏกษัตริยาราม ที่ได้เป็นนามตามพระปรมาภิไธยนั่นเอง ภายในวัดนั้นจะมีเสมาสองชั้น ชั้นแรกเรียกว่ามหาสีมา อยู่ในซุ้มที่มุมกำแพงรอบวัด และยังมีเสมารอบพระอุโบสถ เรียกว่าคันธสีมา ซึ่งในวัดที่มีเสมาสองชั้นนั้น พระสงฆ์สามารถประชุมทำสังฆกรรมได้ทั้งพระอุโบสถและพระวิหาร พระวิหารและพระอุโบสถที่มีลายพระมหามงกุฎ โดยเป็นตราประจำรัชกาลที่สี่ ทั้งที่หน้าบันและด้านบนของซุ้มประตูหน้าต่างเช่นเดียวกันครับ ส่วนผนังด้านในพระอุโบสถนั้น ก็มีภาพจิตรกรรมอันหลากหลายแตกต่างจากวัดอื่น เช่น ภาพวาดเรื่องราวของพระสาวกในบาลีและพระอรรถกถา ภาพการบำเพ็ญกรรมฐาน สิ่งที่พึงปฏิบัติเนื่องด้วยธรรมวินัย ธุดงควัตรบนหน้าต่างและบานประตู ด้านในเขียนพระสูตรที่เป็นคาถาด้วยตัวอักษรบรรจง พระพุทธวชิรมงกุฎ พระประธานในพระวิหารหลวง โดยพระประธานภายในพระวิหารหลวง เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ กล่าวกันว่าสมเด็จพระวรรณรัตน์ทับพุทธสิริ วัดโสมนัสวิหารมาเป็นประธานในการหล่อ และเดิมที่พระประธานองค์นี้ไม่ได้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการ ต่อมาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณจวนอุทายี จึงได้ถวายพระนามว่าพระพุทธวชิรมงกุฎ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าโบสถ์นะครับ แต่ด้วยที่ว่า ตอนนี้โบสถ์กำลังบูรณะจึงไม่สามารถเข้าไปชมข้างในได้ แต่เสียดายครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะพามาชมใหม่ สำหรับ อี พี นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไป
Do ba do boo do.